คลิปนี้เรามาทำกรรมวิธีการห่อขนมใส่ไส้หรือขนมสามไฟ ที่คำเดียวเลยนะคะ แกะออกมาแล้วคำเดียวเลยค่ะ อ่าอุปกรณ์เราก็มีใบตองนะคะ มีเข็มกัดนะคะ มีรูปแบบ แบบที่เราจะตัดนะคะ แล้วทางมะพร้าวที่เรารีดครึ่งมาแล้วเช็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางมะพร้าวสำหรับทำเตี่ยวนะคะ ภาษาโบราณเรียกว่าเตี่ยว อ่าทำยังไงเรามาดูกันเลย อ่าเราเตรียมใบตองมาแล้วนะคะ เราเตรียมใบตองมาแล้วเราเตรียมแบบมานะคะ แบบนี้ ยาวเจ็ดนิ้วนะคะ กว้างสองนิ้วครึ่งนะคะ อ่า แล้ว รูปแบบที่เราจะขึ้นแบบนะคะ เราต้องขึ้นแบบก่อนนะ เพราะกระทงเล็ก กว้างหนึ่งนิ้ว กว้างนิ้วกระเบียดนะคะ ยาวนิ้วกระเบียดสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ นิ้วกระเบียด เราทำเป็นสี่เหลี่ยมนี้เลย สูง สูงเศษสามส่วนสี่นิ้วนะคะ สูงเศษสามส่วนสี่นิ้ว อ่า เราเริ่มแรกใบตองนี้เราเช็ดมาเรียบร้อยแล้วนะ เราฉีกเลยนะคะ ความกว้างให้ใหญ่กว่าแบบนิดนึง ความกว้างให้ใหญ่กว่าแบบนิดนึง เวลาเราตัดให้โตกับแบบนิดนึงนะคะ เพราะว่าเวลาเรา ทำแล้ว เดี๋ยวนะนิดนึง การห่อรูปแบบนี้ขนมใส่ไส้แท้เลยนะคะคำเดียว เพราะว่าขนมใส่ไส้ต้องทานทุกอย่างในคำเดียวนะคะ ถ้าเราเอาออกมาแล้วมา แคะ สองคำสามคำเนี่ยส่วนผสมต่างๆมันทำให้รสชาติเสียได้นะ เรากลับหัวกลับหางเลยนะคะ กลับหัวกลับหางประกบ ประกบ แล้วเราใช้รูปแบบนี้ขึ้นขึ้นแบบก่อนนะคะเขาเรียกว่าขึ้นแบบ ขึ้นแบบรีดใบตองให้เท่าแบบนี้ก่อนเลยนะ เวลาเราห่อจะง่าย ส่วนผสมจะไม่ไหลออก นี่นะคะอ่าเราขึ้นแบบเรียบร้อย เดี๋ยวเราทำจริงเราเอาขนมใส่ตรงกลางเนี่ยห่อไส้ทั้งแป้งทั้งอะไรนะคะ แล้วอันนี้เราห่อ อันนี้เรามาห่อหลอกก่อนห่อหลอกก่อน ห่อก่อนนะคะ เซิร์ฟเซิร์ฟ อ่าแล้วเราเอาเตี่ยวห่อนะ โบราณเนี่ยถ้าเห็นขนม ใส่ไส้เนี่ยจะต้องรู้เลยนะว่าข้างในคือห่ออะไร เห็นทรงขนมเนี่ยรู้เลยเพราะทรงขนมขนมใส่ไส้จะแปลกกว่าขนมอื่น โบราณแท้ๆจริงๆเลยเนี่ยคำเดียวเลยนะคะ แกะออกมานี่ต้องคำเดียว หรือขนมสามไฟนะคะต้องต้องเจอความร้อนสามหน อ่า นี่คือเตี๋ยวยาวหน่อย ตัดให้สวยนี่นะคะ คือลักษณะขนมใส่ไส้โบราณเลยนะคะ แกะออกมาต้องคำเดียว ค่ะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าการทำขนมใส่ไส้นะคะ ค่ะ หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่ปานนะคะ พี่ปานมีคลิปที่ดีมีสาระประโยชน์ออกมาทุกทุกวันเจอกันคลิปหน้าค่ะ